สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับ Krulooktao ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์กันค่ะ สำหรับหนังสือที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า เจ็ดสิบ นะคะ แบบฝึกหัด สองจุดหนึ่งสาม การหาผลลบของจำนวน สาม จำนวน ข้อที่หนึ่งนะคะ หาผลลบ มีตัวอย่างมาให้นะคะ ห้าร้อยสิบห้า ลบ สามร้อยเก้า ลบ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เท่ากับเท่าไร ในการลบนะคะ ให้เอาจำนวนที่หนึ่ง ลบกับจำนวนที่สองก่อนนะคะ แล้วนำผลลบของสองจำนวนนี้มาลบกับจำนวนที่สามค่ะ เราก็จะได้คำตอบ มาดูวิธีทำนะคะ เอา ห้าร้อยสิบห้า เป็นตัวตั้ง ลบด้วย สามร้อยเก้า ให้นักเรียนลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ ห้าลบเก้าไม่ได้ ต้องไปขอกระจายจากหลักสิบค่ะ หลักสิบก็จะเหลือศูนย์ ส่วนหลักหน่วยก็จะเป็น สิบห้า ค่ะ จากนั้นก็เอา สิบห้าลบเก้า ก็จะเหลือ หก ต่อไปมาลบหลักสิบนะคะ ศูนย์ลบศูนย์ ก็จะเหลือ ศูนย์ ค่ะ ต่อไปลบในหลักร้อย ห้าลบสาม ก็จะเหลือ สอง ค่ะ จากนั้นก็เอา สองร้อยหก นะคะ มาลบกับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ หกลบห้า ก็จะเหลือ หนึ่ง ศูนย์ลบสี่ไม่ได้ ต้องไปขอกระจายจากหลักร้อยค่ะ หลักร้อยก็จะเหลือ หนึ่ง นะคะ หลักสิบก็จะเป็น สิบ ต่อไปก็เอา สิบลบสี่ นะคะ ก็จะเหลือ หก ต่อไปก็มาลบในหลักร้อยค่ะ หนึ่งลบหนึ่ง ก็จะเหลือ ศูนย์ คำตอบก็คือ หกสิบเอ็ด ค่ะ มาทำข้อที่หนึ่งนะคะ สี่ร้อย ลบหกสิบห้า ลบหนึ่งร้อยเก้า เท่ากับเท่าไร วิธีทำนะคะ เราก็เอา สี่ร้อย เป็นตัวตั้ง ลบด้วย หกสิบห้า ค่ะ ให้ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ ศูนย์ลบห้าไม่ได้ ต้องไปขอกระจายจากหลักสิบ หลักสิบก็ให้ไม่ได้นะคะ ต้องไปขอกระจายจากหลักร้อยค่ะ กระจายมาให้หลักสิบก่อนนะคะ จากสี่ก็จะเหลือสาม ส่วนหลักสิบก็จะเป็นสิบค่ะ จากนั้นก็กระจายมาให้หลักหน่วย จากสิบก็จะเหลือเก้า หลักหน่วยก็จะเป็นสิบค่ะ จากนั้นก็เอาสิบลบออกห้า ก็จะเหลือห้าค่ะ ต่อไปก็มาลบในหลักสิบนะคะ เก้า ลบ หก ก็จะเหลือ สาม และมาลบในหลักร้อยนะคะ สาม ไม่มีตัวลบนะคะ ก็จะเท่ากับ สาม ต่อไปนะคะ เราก็เอา สามร้อยสามสิบห้า มาลบกับ หนึ่งร้อยเก้า ค่ะ ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ ห้า ลบ เก้า ไม่ได้ ต้องไปขอกระจายจากหลักสิบค่ะ หลักสิบก็จะเหลืออยู่ สอง หลักหน่วยก็จะเป็น สิบห้า จากนั้นก็เอา สิบห้า ลบ เก้า ก็จะเหลือ หก ค่ะ ต่อไปหลักสิบนะคะ สอง ลบ ศูนย์ ก็จะเหลือ สอง ค่ะ และลบในหลักร้อยนะคะ สาม ลบ หนึ่ง ก็จะเหลือ สอง ค่ะ คำตอบก็คือ สองร้อยยี่สิบหก ค่ะ ข้อที่สองนะคะ หกร้อยเก้าสิบ ลบ สี่ร้อยยี่สิบห้า ลบ เจ็ดสิบเก้า เท่ากับเท่าไร วิธีทำนะคะ เราก็เอา หกร้อยเก้าสิบ เป็นตัวตั้ง ลบด้วย สี่ร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ ศูนย์ ลบ ห้า ไม่ได้ ต้องไปขอกระจายจากหลักสิบค่ะ หลักสิบก็จะเหลืออยู่ แปด นะคะ หลักหน่วยก็จะเป็น สิบ ค่ะ จากนั้นก็เอา สิบ ลบ ห้า ก็จะเหลือ ห้า ต่อไปลบในหลักสิบค่ะ แปด ลบ สอง ก็จะเหลือ หก และมาลบในหลักร้อยค่ะ หก ลบ สี่ ก็จะเหลือ สอง จากนั้นก็เอา สองร้อยหกสิบห้า ลบ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ ห้า ลบ เก้า ไม่ได้ ต้องไปขอกระจายจากหลักสิบค่ะ หลักสิบก็จะเหลือ ห้า นะคะ หลักหน่วยก็จะเป็น สิบห้า จากนั้นก็เอา สิบห้า ลบ เก้า ก็จะเหลือ หก ค่ะ ต่อไปลบในหลักสิบนะคะ ห้า ลบ เจ็ด ไม่ได้ ต้องไปขอกระจายจากหลักร้อยค่ะ หลักร้อยก็จะเหลือ หนึ่ง นะคะ หลักสิบก็จะเป็น สิบห้า ค่ะ จากนั้นก็เอา สิบห้า ลบ เจ็ด ก็จะเหลือ แปด ค่ะ ต่อไปก็ลบในหลักร้อยนะคะ หนึ่ง ไม่มีตัวลบก็จะเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ค่ะ ข้อที่สามนะคะ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ลบ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ลบ สี่ร้อยห้าสิบหก เท่ากับเท่าไร วิธีทำนะคะ เราก็เอา เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เป็นตัวตั้ง ลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ค่ะ ให้ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ เจ็ด ลบ สาม ก็จะเหลือ สี่ แปด ลบ สอง ก็จะเหลือ หก เจ็ด ลบ หนึ่ง ก็จะเหลือ หก จากนั้นก็เอา หกร้อยหกสิบสี่ ลบด้วย สี่ร้อยห้าสิบหก ค่ะ ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ สี่ ลบ หก ไม่ได้ ต้องไปกระจายจากหลักสิบค่ะ หลักสิบก็จะเหลือห้า หลักหน่วยก็จะเป็นสิบสี่ จากนั้นก็เอาสิบสี่ลบหกก็จะเหลือแปดค่ะ ต่อไปลบในหลักสิบนะคะ ห้าลบห้าก็จะเหลือศูนย์ และลบในหลักร้อยค่ะ หกลบสี่ก็จะเหลือสอง คำตอบก็คือสองร้อยแปดค่ะ ต่อไปเปิดไปหน้าเจ็ดสิบเอ็ดนะคะ ข้อที่สอง หาผลลบ ในหน้านี้นะคะ การลบจำนวนสามจำนวน นักเรียนจะนำตัวลบใดมาลบออกจากตัวตั้งก่อนก็ได้ค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะ หนึ่งพัน ลบสองร้อยเจ็ดสิบหก ลบสี่ร้อย เท่ากับเท่าไร วิธีทำนะคะ ก็จะเอา หนึ่งพัน มาลบกับ สี่ร้อย ก่อนค่ะ ให้ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ ศูนย์ ลบศูนย์ ก็จะเหลือศูนย์ ต่อไปก็ลบในหลักสิบค่ะ ศูนย์ ลบศูนย์ ก็จะเหลือศูนย์ แล้วก็มาลบในหลักร้อยนะคะ หลักร้อยศูนย์ลบสี่ไม่ได้ ต้องไปกระจายจากหลักพันค่ะ หลักพันก็จะเหลือศูนย์ หลักร้อยก็จะเป็นสิบนะคะ จากนั้นก็เอาสิบลบสี่ก็จะเหลือหกค่ะ คำตอบก็คือหกร้อยนะคะ จากนั้นก็นำหกร้อยมาลบกับสองร้อยเจ็ดสิบหกค่ะ ให้ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ ศูนย์ ลบหกไม่ได้ ต้องไปกระจายจากหลักสิบ หลักสิบก็กระจายให้ไม่ได้ ต้องไปกระจายจากหลักร้อย หลักร้อยนะคะ ก็จะเหลือห้า หลักสิบก็จะเป็นสิบ จากนั้นก็มากระจายให้หลักหน่วยค่ะ จากสิบก็จะเหลือเก้า หลักหน่วยก็จะเป็นสิบ แล้วก็เอาสิบลบออกหกนะคะ ก็จะเหลือสี่ หลักสิบ เก้าลบเจ็ดก็จะเหลือสอง หลักร้อย ห้าลบสองก็จะเหลือสาม คำตอบก็คือสามร้อยยี่สิบสี่ค่ะ มาทำข้อที่หนึ่งนะคะ หกร้อยห้าสิบเจ็ด ลบสองร้อยแปด ลบสิบห้า เท่ากับเท่าไร วิธีทำนะคะ เอาหกร้อยห้าสิบเจ็ด ลบกับสองร้อยแปดก่อนค่ะ ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ เจ็ด ลบแปด ไม่ได้ ต้องไปกระจายจากหลักสิบค่ะ หลักสิบก็จะเหลือสี่ หลักหน่วยก็จะเป็นสิบเจ็ด จากนั้นก็เอาสิบเจ็ดลบแปดก็จะเหลือเก้าค่ะ แล้วก็มาลบในหลักสิบนะคะ สี่ลบศูนย์ก็จะเหลือสี่ แล้วก็มาลบในหลักร้อยค่ะ หกลบสองก็จะเหลือสี่ จากนั้นก็เอาสี่ร้อยสี่สิบเก้าลบกับสิบห้านะคะ ลบในหลักหน่วยก่อนค่ะ เก้าลบห้าก็จะเหลือสี่ ต่อไปหลักสิบ สี่ลบหนึ่งก็จะเหลือสาม หลักร้อย สี่ไม่มีตัวลบก็จะเหลือสี่ค่ะ คำตอบก็คือสี่ร้อยสาม สิบสี่ ข้อที่สองนะคะ สี่ร้อยห้าสิบแปด ลบ เก้าสิบเก้า ลบ สองร้อยสามสิบ เท่ากับเท่าไร วิธีทำนะคะ เราก็เอา สี่ร้อยห้าสิบแปด ลบกับ เก้าสิบเก้า ก่อนค่ะ ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ แปด ลบ เก้า ไม่ได้ ต้องไปขอกระจายจากหลักสิบ หลักสิบก็จะเหลือ สี่ หลักหน่วยก็จะเป็น สิบแปด ค่ะ จากนั้นก็เอา สิบแปด ลบ เก้า ก็จะเหลือ เก้า ต่อไปก็ลบในหลักสิบนะคะ สี่ ลบ เก้า ไม่ได้ ต้องไปขอกระจายจากหลักร้อย หลักร้อยก็จะเหลือ สาม หลักสิบก็จะเป็น สิบสี่ จากนั้นก็เอา สิบสี่ ลบ เก้า ก็จะเหลือ ห้า ค่ะ แล้วก็มาลบในหลักร้อยนะคะ สาม ไม่มีตัวลบก็จะเท่ากับ สาม จากนั้นก็เอา สามร้อยห้าสิบเก้า ลบกับ สองร้อยสามสิบ ค่ะ ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ เก้า ลบ ศูนย์ ก็จะเหลือ เก้า ต่อไปหลักสิบนะคะ ห้า ลบ สาม ก็จะเหลือ สอง แล้วก็หลักร้อย สาม ลบ สอง ก็จะเหลือ หนึ่ง คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ค่ะ ข้อที่สามนะคะ แปดร้อยแปดสิบ ลบ สี่ร้อยแปดสิบห้า ลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับเท่าไร วิธีทำนะคะ เราก็เอา แปดร้อยแปดสิบ เป็นตัวตั้ง ลบด้วย สี่ร้อยแปดสิบห้า ก่อนค่ะ ลบในหลักหน่วยนะคะ ศูนย์ ลบ ห้า ไม่ได้ ต้องไปขอกระจายจากหลักสิบ หลักสิบก็จะเหลือ เจ็ด หลักหน่วยก็จะเป็น สิบ จากนั้นก็เอา สิบ ลบ ห้า ก็จะเหลือ ห้า ค่ะ ต่อไปในหลักสิบนะคะ เจ็ด ลบ แปด ไม่ได้ ต้องไปขอกระจายจากหลักร้อย หลักร้อยก็จะเหลือ เจ็ด หลักสิบก็จะเป็น สิบเจ็ด จากนั้นก็เอา สิบเจ็ด ลบ แปด ก็จะเท่ากับ เก้า ค่ะ ต่อไปลบในหลักร้อยนะคะ เจ็ด ลบ สี่ ก็จะเหลือ สาม ค่ะ จากนั้นก็เอา สามร้อยเก้าสิบห้า ลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ ห้า ลบ ศูนย์ ก็จะเหลือ ห้า หลักสิบ เก้า ลบ แปด ก็จะเหลือ หนึ่ง และหลักร้อย สาม ลบ หนึ่ง ก็จะเหลือ สอง คำตอบก็คือ สองร้อยสิบห้า ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลบ สามร้อยหกสิบเอ็ด ลบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เท่ากับเท่าไร วิธีทำนะคะ เราก็เอา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลบกับ สามร้อยหกสิบเอ็ด ก่อนค่ะ ให้ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ เก้า ลบ หนึ่ง ก็จะเหลือ แปด ต่อไปหลักสิบ เก้า ลบ หก ก็จะเหลือ สาม และลบในหลักร้อยค่ะ เก้า ลบ สาม ก็จะเหลือ หก ต่อไปก็เอา หกร้อยสามสิบแปด ลบกับ สี่ร้อย เก้าสิบเก้า ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ แปดลบเก้าไม่ได้ต้องไปขอกระจายจากหลักสิบ หลักสิบก็จะเหลือสอง หลักหน่วยก็จะเป็นสิบแปด จากนั้นก็เอาสิบแปดลบเก้าก็จะเหลือเก้า ต่อไปหลักสิบนะคะ สองลบเก้าไม่ได้ต้องไปขอกระจายจากหลักร้อย หลักร้อยก็จะเหลือห้า หลักสิบก็จะเป็นสิบสอง จากนั้นก็เอาสิบสองลบเก้าก็จะเหลือสามค่ะ แล้วก็มาลบในหลักร้อยนะคะ ห้าลบสี่ก็จะเหลือหนึ่ง คำตอบก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าค่ะ ข้อที่ห้านะคะ หนึ่งพัน ลบสองร้อยสามสิบแปด ลบสามร้อย เท่ากับเท่าไร วิธีทำนะคะ ก็เอา หนึ่งพัน ลบกับสองร้อยสามสิบแปด ก่อนค่ะ ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ ศูนย์ ลบแปด ไม่ได้ต้องไปขอกระจายจากหลักสิบ หลักสิบกระจายให้ไม่ได้ต้องไปขอกระจายจากหลักร้อย หลักร้อยก็กระจายให้ไม่ได้ต้องไปขอกระจายจากหลักพัน หลักพันนะคะก็จะเหลือศูนย์ หลักร้อยก็จะเป็นสิบ จากนั้นก็กระจายไปให้หลักสิบ หลักร้อยก็จะเหลือเก้า หลักสิบก็จะเป็นสิบ จากนั้นก็กระจายไปให้หลักหน่วย หลักสิบก็จะเหลือเก้า หลักหน่วยก็จะเป็นสิบ จากนั้นก็เอาสิบลบแปดก็จะเหลือสอง ต่อไปลบในหลักสิบ เก้าลบสามก็จะเหลือหก ต่อไปก็ลบในหลักร้อย เก้าลบสองก็จะเหลือเจ็ด จากนั้นก็เอาเจ็ดร้อยหกสิบสองลบด้วยสามร้อยค่ะ ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ สองลบศูนย์ก็จะเหลือสอง ต่อไปลบหลักสิบค่ะ หกลบศูนย์ก็จะเหลือหก และลบในหลักร้อยค่ะ เจ็ดลบสามก็จะเหลือสี่ คำตอบก็คือสี่ร้อยหกสิบสองค่ะ ต่อไปนักเรียนเปิดไปที่หน้าเจ็ดสิบสองนะคะ ข้อที่สาม หาผลลบ มาทำข้อหนึ่งนะคะ เจ็ดร้อยเจ็ด ลบสามร้อยห้าสิบ ลบสองร้อยสิบแปด เท่ากับเท่าไร วิธีทำนะคะ เราก็เอาเจ็ดร้อยเจ็ด ลบกับสามร้อยห้าสิบ ก่อนค่ะ มาลบในหลักหน่วยค่ะ เจ็ดลบศูนย์ก็จะเหลือเจ็ด ต่อไปหลักสิบ ศูนย์ลบห้าไม่ได้ ต้องไปขอกระจายจากหลักร้อยค่ะ หลักร้อยก็จะเหลือหก หลักสิบก็จะเป็นสิบ จากนั้นก็เอาสิบลบห้าก็จะเหลือห้าค่ะ ต่อไปลบในหลักร้อยค่ะ หกลบสามก็จะเหลือสาม จากนั้นก็เอาสามร้อยห้าสิบเจ็ด ลบกับสองร้อยสิบแปดค่ะ ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ เจ็ดลบแปดไม่ได้ต้องไปขอกระจายจากหลักสิบค่ะ หลักสิบก็จะเหลือสี่ หลักหน่วยก็จะเป็นสิบเจ็ด จากนั้นก็เอาสิบเจ็ดลบแปดก็จะเหลือเก้า ต่อไปหลักสิบนะคะ สี่ลบหนึ่งก็จะเหลือสาม และหลักร้อยนะคะ สามลบสองก็จะเหลือหนึ่ง คำตอบก็คือหนึ่ง ร้อยสามสิบเก้า ค่ะ ข้อที่สองนะคะ ห้าร้อยสี่สิบ ลบห้าสิบสาม ลบสองร้อยสามสิบ เท่ากับเท่าไร วิธีทำนะคะ เราก็เอา ห้าร้อยสี่สิบ ลบกับ ห้าสิบสาม ก่อนค่ะ ลบในหลักหน่วยนะคะ ศูนย์ ลบสาม ไม่ได้ ต้องไปขอกระจายจากหลักสิบ หลักสิบก็จะเหลือสาม หลักหน่วยก็จะเป็นสิบ จากนั้นก็เอา สิบ ลบสาม ก็จะเหลือเจ็ดค่ะ ต่อไปหลักสิบนะคะ สาม ลบห้า ไม่ได้ ต้องไปขอกระจายจากหลักร้อย หลักร้อยก็จะเหลือสี่ หลักสิบก็จะเป็นสิบสามค่ะ จากนั้นก็เอา สิบสาม ลบห้า ก็จะเหลือแปด จากนั้นก็มาลบในหลักร้อยนะคะ สี่ ไม่มีตัวลบก็จะเหลือสี่ค่ะ แล้วเราก็เอา สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ลบกับ สองร้อยสามสิบ ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ เจ็ด ลบศูนย์ ก็จะเหลือเจ็ด ต่อไปหลักสิบ แปด ลบสาม ก็จะเหลือห้า แล้วก็หลักร้อยนะคะ สี่ ลบสอง ก็จะเหลือสอง คำตอบก็คือ สองร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ ข้อที่สามนะคะ แปดร้อยห้าสิบสี่ ลบหนึ่งร้อยยี่สิบหก ลบสามร้อยห้าสิบสี่ เท่ากับเท่าไร วิธีทำนะคะ เราก็เอา แปดร้อยห้าสิบสี่ ลบกับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ก่อนค่ะ มาลบในหลักหน่วยนะคะ สี่ ลบหก ไม่ได้ ต้องไปขอกระจายจากหลักสิบ หลักสิบก็จะเหลือสี่ หลักหน่วยก็จะเป็นสิบสี่ จากนั้นเราก็เอา สิบสี่ ลบหก ก็จะเหลือแปดค่ะ ต่อไปหลักสิบนะคะ สี่ ลบสอง ก็จะเหลือสอง แล้วก็หลักร้อย แปด ลบหนึ่ง ก็จะเหลือเจ็ดค่ะ ต่อไปเราก็เอา เจ็ดร้อยยี่สิบแปด นะคะ ลบกับ สามร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ แปด ลบสี่ ก็จะเหลือสี่ ต่อไปหลักสิบค่ะ สอง ลบห้า ไม่ได้ ต้องไปขอกระจายจากหลักร้อย หลักร้อยก็จะเหลือหก หลักสิบก็จะเป็นสิบสองค่ะ จากนั้นก็เอา สิบสอง ลบห้า ก็จะเหลือเจ็ด แล้วก็มาลบในหลักร้อยนะคะ หก ลบสาม ก็จะเหลือสาม คำตอบก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ หกร้อยหกสิบแปด ลบสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ลบสามร้อยห้า เท่ากับเท่าไร วิธีทำนะคะ เราก็เอา หกร้อยหกสิบแปด ลบกับ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ก่อนค่ะ ลบในหลักหน่วยนะคะ แปด ลบสี่ ก็จะเหลือสี่ ต่อไปหลักสิบค่ะ หก ลบเจ็ด ไม่ได้ ต้องไปขอกระจายจากหลักร้อย หลักร้อยก็จะเหลือห้า หลักสิบก็จะเป็นสิบหก จากนั้นก็เอา สิบหก ลบเจ็ด ก็จะเหลือเก้าค่ะ ต่อไปหลักร้อยนะคะ ห้า ลบสอง ก็จะเหลือสาม จากนั้นเราก็เอา สามร้อยเก้าสิบสี่ ลบกับ สาม ร้อยห้า ลบในหลักหน่วยก่อนนะคะ สี่ลบห้าไม่ได้ ต้องไปขอกระจายจากหลักสิบค่ะ หลักสิบก็จะเหลือแปด หลักหน่วยก็จะเป็นสิบสี่ จากนั้นก็เอาสิบสี่ลบห้าก็จะเหลือเก้าค่ะ ต่อไปหลักสิบนะคะ แปดลบศูนย์ก็จะเหลือแปด แล้วก็หลักร้อยค่ะ สามลบสามก็จะเหลือศูนย์ คำตอบก็คือแปดสิบเก้าค่ะ